ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสำหรับพี่น้อง FC soonthornchai ครับในคลิปนี้พาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศยามเช้า ริมหาดเจ้าหลาวจังหวัดจันทบุรีครับ นะครับมีคลื่น ไม่แรงครับสามารถไปเล่นน้ำได้นะครับ มีหาดทรายสะอาดๆนะครับบรรยากาศ โดยภาพรวมก็คือถือว่าเป็นหาดที่มีความ สงบ อีกหาดหนึ่งนะครับ ก็เป็นการเก็บบรรยากาศ เสียงคลื่นนะครับเสียงผู้คนนะครับที่มา รับบรรยากาศ บริสุทธิ์ยามเช้านะครับริมหาด ได้วิ่งเล่นออกกำลังกายนะครับ ก็เป็นไฮซีซั่นที่ หลายๆคน ได้ผ่อนคลายครับ โดยเฉพาะ ริมทะเลแบบนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจจะ มาท่องเที่ยวนะครับก็มีที่พักอยู่ บริเวณ ใกล้ๆกับหาดนี้ค่อนข้างเยอะนะครับราคาก็ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็เป็นการเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากนะครับหากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ โชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ